สวัสดีครับ
Look สวัสดี again.
สวัสดีครับ What's that?
สวัสดีพี่น้อง มีใครดูอยู่หรือเปล่าวันนี้นะ มีอะไรที่แบบว่า อ่า มาฝากกันวันนี้ถ่ายทำที่สตูดิโอหลังบ้านนะทุกคน เบิ่งอยู่บ่ไผเบิ่งอยู่ทักทายแหน่ You can speak hello สิ You can speak hello and and say everything มีใครดูอยู่หรือเปล่า
Yes. Okay. Hello.
Have only one people watching นะคะ
Oh, it's live now. <laughs>
Yes. What we do today?
Today I'm gonna open some presents that I get for my birthday. Look.
Present นะคะ วันนี้ก็ วันนี้ก็เป็นวันที่แบบว่าอะไรนะเอ่อข้างหลังก็จะเป็นดอกไม้ สวนดอกไม้ข้างหลังจะเป็นต้นบักพริกพี่น้องแต่ต้นไม้ข้างหลังก็จะเป็นสีเอ่อสีเหลืองๆอย่างที่เห็นเนาะพี่น้องเนาะเนื้อหันไปเห็นต้นไม้เนาะเห็นบ่จ๊ะ Where can I sit อ่ะ
Next to me, I guess. <laughs>
เดี๋ยวนะเนี่ยบ่ได้เบิ่งอยู่ทักทายหน่อยเด้อจ้าสวัสดีจ้าพี่เบิร์ดคุณน้องรัตนานะคะบ่ได้เบิ่งโดน
Gonna sit here.
ทำงานบ่ค่อยมีเวลานะครับบ่เป็นหยังค่ะ ได้เลยค่ะคุณน้องค่ะเดี๋ยวให้คุณพี่เอ่อจัดการก่อนเสียงชัดหรือเปล่าชอบเสียงก่อนนะวันนี้เป็นวันพิเศษ You can see yourself here and you must look here when you talk. เอา say say hello สิวันนี้ วันนี้ special day นะคะ say hello หน่อย say hello เพื่อนๆหน่อย
Hello. <clears throat> Today is my birthday and I'm having some presents.
Today is Madam นางงาม birthday นะคะ คุณอวยพรสวัสดีค่ะ ยายเป็นกำลังใจจ้าเอา show your card สิ
Card. Look.
นี่ show show in front show close close to the camera close to the camera นะคะ นี่เขาเขียนว่ายังไงเขาเขียนว่า Happy birthday นะคะ Happy birthday แล้วก็ kiss จากบ๊อบบี้นะคะ เดี๋ยว wait อันนี้ชื่อ อันนี้ อันนี้ของข่อยเองพี่น้องของข่อยเนาะของข่อยเอามาให้นางงามเนาะสุขสันต์วันเกิด Happy birthday to you from from มาดามอวยพรนะของพี่อวยพรนะคะ
Thank you. Thank you very much.
Thank you ใครใครเขียนเป็นภาษาอังกฤษได้เขียนให้นางงาม อันนี้ก็คือ
I open it.
แล้วเขาบอกว่าในบัตรนี้เขาบอกว่า อ่า วันนี้วันเกิดของเธอนะ special for you แล้วก็ อย่าฉันฉันอนุญาตให้เธอจูบบ๊อบบี้ได้นะคะนี่ก็คือบ๊อบบี้นะคะ แล้วก็แล้วก็ข้างล่างเออโอเค you can open now แล้วก็บอกว่า นี่คือบ๊อบบี้นะคะ คุณคุณค่อยก็เขียนไปว่า คุณสามารถที่จะจูบบ๊อบบี้แล้วตอนนี้ อันนี้อันนี้คือตัวบ๊อบบี้ตัวจริงนะพี่น้องนะ
Mm.
บ๊อบบี้ตัวจริง เหมาะสำหรับนางงามมากสุขสันต์วันเกิดนะ คะ
So do I like, do I look like Bobby?
No, this is Bobby,
<laughs>
this is this is Bobby and อันข้างข้างหน้าเขาเขาโกหกว่าคนเนี้ย นางจะได้จูบคนนี้นะคะ นางจะได้จุ๊บคนนี้คนหนึ่ง แต่เปิดไปข้างในก็กลายเป็นอีกเป็นคนหนึ่งนะคะ ยายเขียนบอกเป็นดอกภาษาอังกฤษเจ้านางงาม She said she cannot write in English. อ่ะ แล้วก็อ่าแล้วก็ open the another card สิคะ another card you have เนี่ย อ่า อันนี้ from who คะ
From Kanlaya and Mark.
From มาดามเกโก้นะคะคุณเจ้คุณเจ้กัลยานะคะ เจ้กัลยาดูอยู่หรือเปล่าก็ไม่รู้หรือว่านอนหลับอยู่หรือเปล่าก็ไม่รู้นะคะท่านผู้ชมขาเจ้กัลยาให้มาเป็นอะไร
Oh, we can go on a boat trip.
เสียงชัดจ้า Happy Birthday คุณรัตนานะคะ
ขอบคุณครับ
คุณเจ้กัลยาให้มาเป็นอ่าเป็นเป็นอะไรนะอ่าอะไรนะ boat trip เหรอ
It's a boat trip in, in the city.
เขาไปล่องเรือกันที่ที่เอ่อเอ่อที่ที่ที่อัมสเตอร์ดัมเมืองเกนอ่าที่ปารีสเราก็เคยไปแล้วเนาะทุกคนเนาะเดี๋ยวค่อยไปนั่งคุยด้วยดีกว่านะพี่น้องทุกคนนะ
We can do it in Antwerp,
We can can do it in Antwerp แล้ว ก็
in Ghent, in Brugge.
in Ghent in Brugge สวัสดีค่ะพี่น้องสวัสดีจ้าใครเบิ่งอยู่ทักทายมาได้จ้ะเด้อนะ นานมากเลยขอให้มีความสุขมากๆนะจ๊ะขอให้มีความสุขทั้งสองคนนะคะ คุณคุณอวยพรพิมพ์ทองคุณแม่หรือเปล่าคะเรียกว่าคุณพี่ก็แล้วกันเนาะจะได้แบบว่า สวยๆนะโอ๊ยค่อยทำไมขี้เหร่จังเลยนะทุกคนนะวันนี้อากาศบรรยากาศพี่น้องบรรยากาศหลังบ้านข่อยเด้อหลังบ้านค่อยนะคะ อันนี้ก็คือของนางงามไปนะของเจ๊กัลยาและของมิสเตอร์มักนะคะ ขอบคุณมากๆนะคะเจ๊กัลยาดูอยู่หรือเปล่าก็ไม่รู้นะคะ ก็เมื่อวานเมื่อวัน last Saturday we go เมื่อวันเสาร์เขาไปกินข้าวกันแต่บ่ได้เฮ็ดคลิปเพราะว่าสถานที่มันสวยเกินไปพี่น้องมันไม่เข้ากันกับเรา เราก็เลยไม่ทันคลิป คุณยายจ้าคุณยายอวยพรนะคะ สวัสดีทักทายนะ แล้วก็แกะดีกว่าอ่ะอันนี้ another card นะคะอ่ะ another card นะคะอ่ะโชว์ซิมันคืออะไร โชว์ข้างนอกข้างหน้าสิโชว์ in front นี่นะคะ นี่คือการ์ดที่นางงามได้มานะท่านผู้ชมค่ะ
It's a bedankt.
เขาบอกว่าขอบคุณนะคะป้าก็คือเขียนหลายแถวพี่น้อง เขียนหลายก็ต้องอ่านจาก อ๋อเขาอ๋อเขา
When I start to work.
เป็นลูกค้าที่ทำงาน เขาเขียนมาเยอะมากพี่น้องจ๋าจากจากเริ่มเริ่มสตาร์ททำงานกับเขาเมื่อ สองพันเก้า นะ จนถึงปี สองพันยี่สิบสอง How many year เนี่ย
Thirteen.
สิบห้าปีพี่น้องนะทุกคน
Yeah.
เอาล่ะแล้วแกะกล่องดีกว่านี่มีดแต่กันไนค่ะแกะเลยค่ะจาก
And this is what they give me.
อันนี้ก็เป็นของที่เขาให้มานะฮะรีบแกะรีบไปนะท่านผู้ชมขาแกะดูซิมันเป็นอะไรเนี่ย this night ไม่ต้องเอา knife เหรอตื่นเต้นตื่นเต้นจังเลยจะได้อะไรนะวันนี้อากาศหนาว
This is to thank you.
เนี่ย How many degree today อ่ะ
Today, I don't know. <gasps>
อะไรอ่ะเธอได้อะไร
Look.
มันนี่เก้าองศาพี่น้อง ว้าวอันนี้
It's for a coffee date.
เป็นอันนี้คืออะไรอ่ะเขาคอยเห็นอันตุ่มเขียวๆเนี่ยมันคืออีหยังนี่พี่น้องไปเบิ่ง you have to do like this นี่ค่ะอันนี้มันมีอะไรอยู่ข้างในอ่ะวางอย่างนี้ค่ะเพื่อนๆจะได้เห็นนะโอ้อ้าวมันมีอะไรเนี่ย Wacht niet op bijzondere moment ไม่ต้องรอช่วง เวลาที่
Don't wait for special moments.
ไม่ต้องไม่ต้องรอ special moment ที่จะสังสรรค์นะคะสังสรรค์กันได้เลยข้างในเป็นอะไรเป็นกล่องเหรอ
It's for a coffee date.
What is coffee date นะ coffee date คืออะไรอ๋อก็เป็นเครื่องเป็นเครื่องกาแฟนะคะมีของเยอะแยะมากมายเลยเนี่ยดูสิเนี่ยพี่น้องอันนี้เป็น
Yes.
coffee ใช่ไหมเนี่ยอันนี้ก็คือตัวกาแฟนะคะสวยงามอลามตาอลองชองอลองเชงแล้วก็มีกาแฟแล้วก็มีมีแก้วไหมผมโอ้ยผมได้อยากได้แก้วพี่น้องผมได้อยากได้บอกาแฟแล้วก็มีเอ่อช็อกโกแลตด้วยนะคะท่านผู้ชมขาเห็นบ่มีแก้วกาแฟด้วยน่ารักมากเลยอ่ะดูดินะแก้วกาแฟแล้วข้างในมีอะไรอ่ะมีน้ำผึ้งด้วยอันนี้นี่อะไรฮันนี่เหรอ
Mm, let me see.
กระนุกน่าจะเป็นไข่น้ำผึ้งไข่นะทุกคนอันนี้ช็อกโกแลต
Coffee cream
coffee cream เหรอ
and marshmallow.
มัชเมลโล่อันนี้อะไรก็ไม่รู้
Ah, this is avocado. It's, it's based on eggs.
อ๋อ
It's liquor on eggs.
อ๋ออันนี้ hazelnut ที่ค่อยไปเก็บนะทุกคนเห็นไหมเขามาทำเป็นเป็นแพ็กเกจแบบนี้นะเห็นไหมพี่น้องโอ้ยลืมอ่านลืมอ่านเม้นลืมอ่านเม้นขออภัยขออภัยลืมอ่านเม้นนะคุณยายจะสองคนน่ารักมากมายติดตามมาหลายปีแล้วจ้าพี่เบิร์ดสบายดีบ่จ้าบ่ได้ติดตามขอให้มีความสุขและหลายจ้า take care นะคะคุณรัตนานะคะคุณไอพลนางงามพูดไทยให้ฟังหน่อยครับ You can you speak Thai ไหมพิเศษ
<laughs> I cannot.
You can
Oh, and we have spoons also, eh?
you can say สวัสดีครับนะ
สวัสดีครับ
สบายดีไหมครับสบายดีไหมครับสบายดีไหมครับ
สบายไหมครับ
สบายดีไหมครับ
สบายดีไหมครับ
<laughs> ว้าวว้าวบ่เป็นพี่น้องข่อยเมื่อยก็นั่งงามนะอันนี้ที่ฮาสนัทได้ดูคลิปไหมคลิปที่ค่อยไปเก็บกับคุณน้องป๊อกน่ะเขาเอามาทำเป็นแบบนี้ Open ที
So we have to use the golden spoon, eh?
โอ้ยเขาได้เขาได้เขาได้จะไปซื้ออยู่ที่ซาร่านะมันจะมีเกมันจะมีช้อนแบบเนี้ยช้อนเป็นสีทองอ่ะไม่กล้ากินอ่ะเพราะว่ามันจะหรูหราเกินไปหรูหราหมาเห่านะท่านผู้ชมขาคิดฮอดพี่น้องสุขทุกอ๋อนี่ไงคุกกี้ที่เขาทำจากคุกกี้ที่เขาทำจาก hazelnut you want to try ไหมอ่ะนะคะเราจะได้ชิมนะคะว่ารสชาติมันเป็นยังไงนะคะเพราะว่าหลังจากที่เราเก็บมาแล้วนะคลิปคลิปแกะแกะแกะนี่ต้องเอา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 โคกโคกทุบด้วยพี่น้องแล้วต้องโคกทุบ
Het is van hazelnoot.
Happy Birthday จากจากลาวใช่ไหมคะ Thank you ค่ะ
Kom ครับ
นะคะจากอ่านบ่ถืออ่านบ่ออกด้วยนี่คุณน้องเอียงน่ารักมากๆครับ
Come, we can try.
โอเคเนี่ย open อ่ะ taste สิจาก hazelnut ใครได้ดูคลิป hazelnut หรือยังนะ hazelnut ที่เราเอาไปเก็บนะ ทุกคนเก็บแล้วก็
Oh.
you try first ลองก่อนจะได้แบบว่ามีชีวิตรอดหรือเปล่าอีนางงามแอบมากินของค่อยหมดครึ่งครึ่งหนึ่งแล้ว
Mm,
Can can you
very nice.
Wim can you can you go get the hazelnut in the kitchen to show them นะพี่น้องเดี๋ยวคอยเคอยเห็นนางงามไปเอาบุก hazelnut and and open thing ด้วยนะ and open thing ด้วยนะ อันนี้เขาทำมาเป็นแบบนี้เนี่ย and open thing where's open thing อ่าโอเคนี่นะทุกคนเขามาทำทำเสร็จแล้วเป็นแบบนี้ อันนี้ก็คือที่ค่อยไปเก็บมานะท่านผู้ชมคะบักถั่ว hazelnut Can you open ดิอ่าอันนี้ก็คือบักถั่ว No you have to do นี่พี่น้องมันก็จะเป็นหน่วยแบบสี่เห็นบ่มันจะเป็นหน่วยจากสี่นี่มันเป็นหน่วยแบบนี้แล้วกินไปเนี่ยมันจะเหมือนกับมะพร้าวน้องป๊อกน้องป๊อกบอกว่าน้องป๊อกกินไม่เป็นแต่ว่าเขาก็จะเมืองนอกเขาจะมาทำขนมแบบนี้แต่บ่
Nice. Very nice.
คุณเซวีสวัสดีค่ะวันนี้วันนี้มาแบบไม่ได้บอกกล่าวเลยนะมาแบบ with the butter เนาะใช้เนยน้ำเนาะ
Yes.
เป็นคุกกี้เนาะ
It's cookie with uh, pasta from the hazelnut
คุกกี้แล้วก็ hazelnut ที่ค่อยแกะเมื่อกี้
and hazelnut chips.
เขาจะไปบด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 เขาแกะออก
This is in English if you want.
อืมแข็งแข็งนะนี่เขาเอาไปบดเนาะโอเค แซ่บอยู่เธอแต่ว่ามันหวานหวานเดี๋ยวขอจิแกะให้เบิ่งพี่น้องนี่เด้อเวลาแกะนะทุกคนเอาเอาเอาหน่วยมันเอาปาก you have to do look like make like this นะ
Too big.
โอ้ย
Too big.
no
Yeah.
นี่พี่น้องเห็นปะต้องเอาเอาเอาเป็นแบบนี้มันจะมันจะบีบมันจะบีบแล้วมันจะแตกง่ายมากเลยนะเห็นปะ very easy you have to do like this หัวมันอย่างนี้แล้วก็เอามาใส่ตรงนี้ เห็นไหมเอาเอาตูดกับเอาหัวมันจุกันเนี่ย แล้วก็บีบแตกเลย เห็นไหมท่านผู้ชมพอแตกเสร็จแล้วเราก็จะสามารถที่จะกินได้ นี่คือบักฮาโซนัทนี่คือผลพวงของบักฮาโซนัทที่ฝรั่งเขากินกันเขาไม่กินเป็นลูกๆแบบเหมือนเรา โอเค next
Next. This one?
อือฮึ
For me?
นี่เปิดเลยค่ะ เป็นชื่อ
Come, I open it.
เป็นชื่ออีเบิร์ดเด้อพี่น้อง เป็นชื่ออีเบิร์ดแต่ว่าเห็นนางงาม เปิดเลยมีดนะนะมีดมาเร็วๆเข้าใจเย็นๆใจร้อนๆว่าอีเบิร์ดซื้อมาไว้หกเดือนแล้ว <laughs> ที่ใดบ่นี่มาฉันแทนวันตื่นเต้นตื่นเต้นอ่ะเสียเสียเสีย one two three
Oh.
อะไรอ่ะ เดี๋ยว
Oh.
อะไรอ่ะโอ้
Jacket.
อันนี้เป็นแจ็คเก็ตหนังนะคะ จาก Zara นะคะจาก Zara นะคะนี่ก็คือแจ็คเก็ตหนังจาก Zara นะคะ Open after take สิวันเกิดนางนะคะท่านผู้ชมวันนี้เป็นวันของนางค่ะ What size อ่ะ
M, my size.
ทายดูสิ ลองใส่ดูสิ งามบ่พี่น้อง อันนี้ตัวนี้อยู่ประมาณเอ่อไม่บอกราคาดีกว่า ประมาณเกือบร้อยเกือบร้อยเหรียญ ขอบคุณพี่น้องที่เบิ่งอยู่เบิ่งดูอยู่ดูอยู่ยี่สิบท่าน ใครดูอยู่ก็ทักทายกันนางงามวันนี้วันเกิดนางงามก็อวยพรให้นางงามขอให้ เด็กลงอายุต่ำลงก็แล้วกันไม่บอกอายุก็แล้วกันนะเนี่ยนางงามใส่แล้วนะคะอันนี้อันนี้ราคา <laughs> อันนี้ราคานะคะได้ตัดราคาออกไม่เป็นไร Don't have to tell them สวยไหม You have not see your face นะ Happy birthday คุณชวีวัน Happy birthday ค่ะ
So.
สวยป่ะ
Nice.
อ้าวขอบคุณที่พี่น้องเด้อขอบคุณที่กดไลค์มาสิบสามท่านเด้อใครกดไลค์ขอให้ร่ำขอให้รวยขอให้สวยต้อนรับกับเทศกาลอะไรนะเอ่อเอ่อใบไม้ร่วงเนาะเทศกาลใบไม้ร่วงคุณธนาคุณธนาบอกว่าส่งเค้กมาให้ They ask where is the happy birthday cake
Happy birthday cake.
นี่ happy birthday cake ผู้ใดมาบ่ทัน <laughs> พี่น้อง
No cake yet.
No cake เราไม่กินเค้กนะคะเราเราไดอดนะคะช่วงนี้ช่วงนี้ของที่ของที่ยุโรปอะไรก็แพงคนเนี่ยใครที่มาไม่ทันโอเค take out put it back in the box
No, I keep it.
โอเค and this the the last one นะคะ the last one ก็เป็นชื่อของอีเบิร์ดอีกเหมือนเดิมนะคะอีเบิร์ดเป็นคนซื้อนะคะ <laughs> อันนี้เซอร์ไพรส์อันนี้เซอร์ไพรส์นะท่านผู้ชมค่ะนะใครดูอยู่ทักทายใครอยากจะอ่า happy birthday นางงามก็ hap ได้นะคะทุกคนค่ะใช้มีดค่ะ use knife ค่ะ use knife เออ make nice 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 อ่ามันคืออะไรคะท่านผู้ชมนี่นะคะอันนี้ก็คือข้างหน้าของเขานะคะข้างหน้าของเขานะคะไม่ได้โฆษณานะคะหน้าอันนี้เป็นชื่ออีเบิร์ดอ่ะล้วงออกมาค่ะมันคืออะไรคะโอ้ดูเขาห่อเนี่ยอย่างดีเลยนะ
Oh.
เขาห่อแบบห่อแบบเหมือนกับอะไรนะนะ very uh, prestigious. We have to take off this. No, take good good. They they make very nice and neat. Take it good, neat and nice come out. อ่ะมันเป็นเขาเขาใส่ติดอ่ามันต้องค่อยๆแกะออกอย่างนั้นประนอมประณีตหน่อยสิข้าวคุณนี่ไม่ใช่ขาดมันอีนางงามเนี่ยนี่ค่ะ
Oh.
คืออะไรคะอันนี้ก็คือเสื้อกันหนาวพี่น้องเสื้อกันหนาวแบบนี้เด้เห็นบ่เสื้อกันหนาวแบบนี้มาฝากสุขสันต์วันเกิดคุณชวีวันคุณปัทมานะคะขอบคุณค่ะคุณแม่นุกโชว์ซิ open open in front to people สิสวยบ่อ้าว you have to take this out and and try this on.
Okay.
เราจะให้นางงามเอาออกนะคะแล้วก็จะให้นางงามใส่คืนลงไปขอบคุณที่กดไลค์มาสิบสามท่านดูอยู่ยี่สิบเก้าท่านดูอยู่สามสิบท่านอ๋อคนติดตามสองแสนคนเอ่อคนติดตามสองแสนคนดูอยู่ยี่สิบเก้า สิบ สิบเก้า ยี่สิบคนนะคะนางงามไปเปลี่ยนเสื้อก่อนนะคะท่านผู้ชมขาเราจะให้นางงามแบบว่าอะไรนะเอ่อใส่ให้ดูว่าจะโอเคหรือเปล่าถ้าเธอใส่ไม่ได้ฉันจะใส่เองเพราะว่านะเพราะว่านะมันสวยทุกคนขานะอันนี้ใครที่มาไม่ทันเราก็จะ capture ที่หลังให้นะเนี่ยก็เป็นชุดชุดนี้ไม่ได้มาขายนะพวกคนเดี๋ยวจะซ้อมขายก่อนนะคะเนี่ยใครมาก่อนนะลด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะท่านผู้ชมขานั่นก็คือเอ่อ coffee นะคะมันมีแนวเป็นสีอีกกล่องนะ coffee นะท่านผู้ชมขา แล้วก็จะมีช้อนมาให้ด้วยมีช้อนส้อมโน่นนี่นั่นนะท่านผู้ชมขาช้อนสีทองอ่ะนางชุดชุดนางชุดสวยนางมาแล้วนะคะอ่ะสวยบ้าง
Nice, huh?
อู้สวยแท้ชุดก็สวยแท้มันออกเขียวๆเนาะ It look like a green นะ but in but in real life it's not green.
It's blue, light blue.
Put with the jacket สิสวยไหม Put the black jacket อ่ะวันนี้วันนี้ใหม่ทั้งหมดแล้วนะท่านผู้ชมหานะขอบคุณที่กดไลค์มาสิบหกท่านอ๋อแค่กดไลค์ขอให้ร่ำขอให้รวยขอให้สวยสวยแข็งแรงแข็งแรงนะคะอันนี้มันเกิดนางนั่งกระไดครบสุดเลยนะท่านผู้ชมโอเคคุณเอ่อจินทเนียนะคะ
So.
nothing else หมดแล้วใช่ไหม
It's enough.
อันนั้นเออเออการ์ดนั้นมันยังมีอีกเยอะแยะมากมายนะท่านผู้ชมขาเดี๋ยวเรามาไลฟ์สดกันมากี่นาทีแล้วจะยี่สิบนาทีแล้วนะยังไงก็ขอบคุณมากแต่ว่าเสื้อตัวนี้สวยเนาะเสื้อตัวนี้สวยมากเลยเนี่ยเสื้อข้างในนี่สวยมันดูดีมากเลยนะท่านผู้ชมอันนี้เป็นเสื้อแจ็คเก็ตแต่นางแต่นางแล้วก็ค่อยก็มีเสื้อสีเป็นแบบนี้แหละเป็นหนังแต่ว่าเป็นสีเอ่ออันนี้เขาเรียกว่า motorbike jacket เหรออันนี้เขาเรียกว่าเขาเรียกว่า motorbike jacket นะใครอยากไปซื้อใส่ที่เมืองไทยไปซื้อใส่ซูซ่าท้าความร้อนนะครับที่นี่ต้องใส่ท้าลมหนาวอย่างเดียวนะครับเพราะว่าถ้าใส่นานๆไปเนี่ยมันจะร้อนนะฮะก็ดีนะป้ายราคายังไม่ได้แกะเลยอันนี้ you take you take out the price ticket เอาเอาแล้วเหรอป้ายราคาป้ายราคาไม่ไม่ห้ามโชว์ท่านผู้ชมนะครับว่ามันกี่บาทใครอยากจะรู้ไปดูในเว็บไซต์ซาร่าเอานะฮะเพราะว่าเพราะว่ามันเอ่อเพราะว่าเราไม่อยากจะโชว์ว่ามันราคาเท่าไหร่เนาะเอากินกินก่อนแล้วก็ไปกัน hazelnut นะคะผลิตภัณฑ์ที่มาจาก hazelnut ได้มาเป็นกระถางกระถางกระคุจริงๆแล้วพี่น้องเห็นป่ะเก็บมาใช้ไปได้เบิ่งคลิปเก็บ hazelnut หรือยังใครไปท่านได้เบิ่งกับไปหาเบิ่งเด้อสวัสดีค่ะคุณเบิร์ดดีจังที่ทันไลฟ์สดกดแล้วปล่อยกลับไทยไปบ้านหลังสีขาวเมื่อไหร่ครับคุณเบิร์ตน่าจะเป็นปีหน้าค่ะท่านผู้ชมขาที่จะไปบ้านเมืองไทยเนาะอันนี้ cannot open inside อันนี้อันนี้อะไรอ่ะกาแฟเหรอ coffee เหรอกาแฟอันนี้ไม่กินกาแฟฮาเซลนัทเขาทำแบบนี้ก็จะมาเอามาบีบแล้วก็มาบดเข้ามาบดแล้วก็ทำเป็นคุกกี้พี่น้องไป same same กับคุกกี้อ่ะอ่า same same กับกับ
Crunchy cookie.
no อ่า imperial cookie เลยอ่ะ same same เลยเนาะ taste like imperial cookie เคยกินบ่ imperial cookie ของประเทศอังกฤษเนี่ยทำมาจากบักนัดตัวนี้หรอ อ๋อยี่สิบเอ็ดนาทีขอบคุณแล้ว ขอไลค์อีกหนึ่งไลค์ก็จะไปแล้วยี่สิบท่านพอดียี่สิบท่าน ดูอยู่ยี่สิบหกท่านนะคะ ขอบคุณนะใครดูอยู่ขอให้ร่ำขอให้รวยขอให้สวยขอให้มีเงินมีทองขอให้ปลอดภัยจากโรคภัยไข้เจ็บด้วยพี่น้องด้วยพี่น้องพี่น้องทุกผู้ทุกคนนะขอจะไปลงคลิปใน Facebook ก่อน แล้วเจอกันคลิปหน้าคลิปนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะบ๊ายบายค่ะจุ๊บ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 สวัสดีค่ะนางงาม บ๊ายบายค่ะ
Bye bye.
ไปเลยเด้อพี่น้อง take care ด้วยจ้ะเด้อเดี๋ยวมาเจอกันไลฟ์หน้าเนาะน้องเนาะบ๊ายบายไปเด้อจ้าพี่น้อง